ป้าขายมะนาว 60 ผล ขายมะกรูด 48 ผล ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล โจทย์ถาม ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล โจทย์บอก ป้าขายมะนาว 60 ผล ขายมะกรูด 48 ผล ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ โจทย์บอกก็คือขายมะนาวได้ 60 ผล ขายมะกรูดได้ 48 ผล อยากรู้ว่าขายมะกรูดได้น้อยกว่ามะนาวกี่ผลนะคะ น้อยกว่ากันเท่าไรก็ต้องทำวิธีลบ เราก็นำจำนวนของมะนาวที่ขายได้ก็คือ 60 ลบด้วยจำนวนของมะกรูดที่ขายได้ ลบด้วย 48 ประโยคสัญลักษณ์ 60 ลบ 48 ทำการลบเลข 60 ลบ 48 ทำการลบหลักหน่วย หลักหน่วย 0 ลบ 8 0 ลบ 8 ไม่ได้ เพราะว่า 0 น้อยกว่า 8 มีอยู่ 0 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 มีอยู่ 0 นะคะ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 6 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 5 ทำการลบหลักหน่วย 10 ลบ 8 8 แล้วนับต่อไปให้ถึง 10 ค่ะ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 8 แล้วต่อไป 9 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลัก 10 5 ลบ 4 มีอยู่ 5 เอาออกไป 4 เหลือ 1 ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 60 ลบ 48 เท่ากับ 12 ตอบ ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาว 12 ผล